หน้าไปศัลยกรรมอะไรมาเพิ่มอีกฮะ
ไม่บอก
ไปทำอะไรมาสวยขึ้นถามจริง
แต่สวยขึ้นสวยขึ้น
อืม แล้วมัน
ไม่
จริง
แล้วมันก็จะตอบว่าพี่หนูเจ็บมาเยอะทำพี่จะไม่ให้หนูสวยได้ยังไง
บอก
ๆจริง
รู้สึกหน้าเด็กขึ้น
อ่า
เพราะไปกินไอโซ่หรือเปล่าไอโซ่เอฟอะไรได้เก่าจะไปกินกันเหรอ
ไม่กินได้ไหมอ่ะ
ไอโซ่จะลูกชายฉันอะ
ก็ตอนแรกเห็นบอกว่ามีแบบ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ตอบไปว่าอะไร
ไม่ชอบกินเสมอโอ้
เออ
ที่ผ่านมาได้กินแต่ของสูงๆหมดเลย หล่อนรสจริงๆ
เอ้ยไม่ต้องซื้อกินแบบคุณแม่
หล่อนเป็นคนรักเลยจริงๆก่อนยังไม่กินเสมอ
<laughs> โธ่
เห็นจุดเริ่มต้นมีคนเอารูปคุณเนี่ยไปโพสต์ในพันทิป จากนั้นก็เป็นเรื่องราวอะไรใหญ่โตขึ้นมาได้ดูบ้างไหมเอางี้ตามตามกระทู้ต่างๆรู้ไหมว่ามีคนมาพูดถึงคุณเยอะมาก
อ่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อย อืม
อืม
มีคนเล่าให้ฟังแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เสพแล้ว
อืม
ตอนนี้คือไม่ค่อยสนใจละ
ใช่
อ๋อแล้วใครพูดเข้าหูน้องแตงโม
ก็จะเป็นเพื่อนบ้างเพื่อน
เพื่อน
อืม
กระเทยเราเยอะไง
ๆอ่า
อืม
เราจะอยู่แต่กับเพื่อนกระเทยแล้วก็เป็นนักข่าวก็เยอะ
อืม
อืม
เขาก็จะมาแซวๆว่าเห็นยังเห็นยังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
อืม
อืม
กับสิ่งหนึ่งคนก็จะพูดอยู่ว่าคนที่สร้างกระแสเก่งที่สุดคนหนึ่งในบรรดานางนางเอก
อืม อืม อืม
อืม
คือคุณ
โอ้ย ทุกวันนี้นะตั้งแต่อยู่มาจะเห็นเลยว่าแบบหนูไม่ได้หายไปไหนจากหน้าหนังสือพิมพ์เลยอะ
อืม
อืม
อืมใช่
หน้าข่าวเลยอะไรเงี้ยคือมันมีแบบนั้นอยู่แล้วเราก็ไม่รู้จะไปสร้างซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆทำไม
อืม
อือหือ
นึกออกปะทุกวันคือเหมือนเราอะเป็นคนที่พูดตรงพูดตรงพูดเยอะ
อืม
เนื้อเน้นๆนะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
โอเค
มันก็จะสนุกในการทำข่าว
อ่า
ทีนี้พอสนุกปุ๊บเนี่ยเราก็จะอยู่บนนั้นแหละอยู่อยู่อย่างนั้นแหละ
อืม
ไม่ต้อง
เล่นข่าวไปเรื่อย
เออไม่ต้องเราเราไม่ต้องออกมาทำอะไรเลยคือ
อืม
อืม
เขาจะมีหน่วยจับผิดเราอยู่อยู่แล้ว
ต้อง
อ๋อแสดงว่าเป็นคนที่หลงรักน้องแตงโมอยู่
เออ
เยอะเหมือนกัน
ให้การสนับสนุนนะครับผม
แต่ส่วนใหญ่ปุ๊บอันนี้ฉันก็ไม่รู้ว่ามันคำคำถามเนี้ยฉันต้องถามเพราะตัวฉันเองอาจจะเห็นมันเยอะแล้วฉันก็ไม่เห็นว่ามันตกอับตรงไหนตลอดเวลา
อืม อ่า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  อืม
ถ้าสมมติมีอักษรย่ออะไรขึ้นมาก็แล้วแต่เนี่ยตัวเองฐานะตัวเองอ่านอักษรย่อทุกวันพุธเนี่ยจะเป็นวันอักษรย่อที่ฉันมาอ่านในวิทยุเนี่ย
อืม
ถูกต้อง
อ่า
มันจะมีนางเอกตกอับ
อ่า
แล้วทุกครั้งที่ เอส เอ็ม เอส ขึ้นมาแล้วคนถ่ายปุ๊บแตงโมภัทรธิดา
แตงโมใช่ไหมคะแตงโมใช่ไหมคะแตงโมใช่ไหมคะ
อืม
มึงตกอับเหรอฮะชีวิตนะฮะ มีเงินกินไหมหรือถ้าสมมติเป็น
มีอ่ะ
หรือ
แต่เมื่อ
มีเงินกินไหมชอบคำเนี้ย
หรือ หรือถ้าสมมติเป็น
เออ
นางเอกตกอับนางเอกกินข้าวกับเสียนางเอกขายตัวแตงโมมาอันดับหนึ่งเลยรู้สึกยังไงบ้าง
เออ เออ
รู้สึกว่าเราเข้าใจได้เพราะเราเป็นคนที่แบบ เสี่ยงต่อสิ่งเหล่านี้
ยังไงยังไงคือมันสามารถคิดได้
แล้วเบื่อไหม
ใช่
ว่าเราแบบสามารถทำได้แบบนั้น
คือ คนที่คนที่อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์บ่อยๆหรือคนที่เราเห็นผ่านตาบ่อยๆมักจะปิ๊งขึ้นมาในสมองก่อนคนอื่นอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ว่าแตงโม
อืม
ใช่
อืม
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 เนาะ
แล้วรู้สึกไงที่แบบชื่อเราไป
เออ
ใช่
โดนเอี่ยวตลอด
โดนตลอด
โดน
แบบเนี้ย
อันที่มันตรงนะเราก็จะออกมาอธิบายแต่อันไหน
ตลอด
เออ
ที่ไม่ตรงเราก็แบบ ทุกคนรักเราจัง
อ๋อก็คือเข้าใจไปเอง
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่
ก็มี
ใช่
ว่ามี
อยู่วันหนึ่งอ่ะ
ที่แบบ
อ่า
ฉันอยู่เชียงใหม่กับมันอ่ะ
แตงโม ค่ะแล้วก็
อ่ะ
คนบอกว่าอ๋อ แตงโมไปขายตัวเรียบร้อยแล้วอยู่ที่สิงเอออยู่ที่สิงคโปร์แล้วเดี๋ยวไปฮ่องกงต่อกูบอกจนฉันไม่รู้อีโม
อ่า
มึงเพิ่งกลับจากฮ่องกงไปขายตัวมาหรือเปล่าแล้วมาเที่ยวเชียงใหม่กับตัวอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีตัวฉันเองยังนอยตัวเองมันก็อยู่กู
เออ
อืม
มันจะไปขายตอนไหนวะ
ไม่รับงานเราไม่รับงานขายถั่ว
อืม
อ๋อไม่แล้ววันนั้นที่มดดำไปกับไปเชียงใหม่กับน้องแตงโมอ่ะ
อืมเราแค่มีคนติดต่อมาเราก็บอกว่าเราไม่รับ
เอาไปโตโน่ด้วยสิ
อันนั้นจ้างไปหรือว่าอะไร
โตไม้
ไปถ้างั้นข้อมูลก็คงถูกแล้วละว่ะ
เสียมดด
เสียงว่าดำจ้างไป
เสียมดดำงี้
อีบ้า
ไม่แต่ หลังๆโมออกมาให้สัมภาษณ์
เออ
อืม
บอกว่าโมทำอะไรก็ผิด
มันเป็นอย่างนั้นแหละ
น้อยใจไหมกับการพูดแบบนั้นไป
โอ้ช่วงแรกๆตอนเด็กๆก็มีน้อยใจนะว่าแบบเฮ้ยทำไมเรื่องแย่ๆมาคิดถึงเราเรื่องดีๆไม่เคยคิดถึงเราเลยวะ
อืม
ำอืม
อะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องเข้าใจตัวเรานะว่าเมื่อก่อนเราเป็นยังไงอะ
อืม
ใช่ไหมคนที่มันไม่รู้จักตัวเองมันก็จะแบบมัวแต่โทษคนอื่นไม่โทษตัวเองพอเรารู้จักตัวเองว่าเฮ้ยเราอยู่ในบุคคลสุ่มเสี่ยงมากที่จะแบบจะเข้าข่ายนู่นนี่เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นถ้ามันจะไปเข้าข่ายเนี่ยมันไม่น่าแปลกเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราก็เป็นคนที่แบบกระโดกกระเดกเป็นคนที่แบบสุ่มเสี่ยงจริงๆอ่ะ
อืม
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 อืมที่แบบที่จะไปทำอะไรแย่ๆได้อย่าง
อืม
เออแต่จริงๆแกถ่ายรูปกับหมาคนยังหาว่าแกไปเหยียบ
เงี้ย
ใช่เหยียบเท้า
เท้าหมาเลยเนาะ
แล้วข้างๆข้างกำแพง
หมา
สวยจริง
เฮ้ยพี่
โม
เนี่ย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 
พี่แนะนำให้
พี่บุ๋ม
เหยียบเท้า
เองถวาย
อ่ะ
หมา
สังฆทานเว้ย
พี่บุ๋มก็คงได้รับข้อความแหละว่าให้เฮ้ยไปจับมันทีเถอะ นึกออกป่ะคนรักสัตว์
เฮ้ยจับโมหน่อยโมเหยียบตีนหมาว่ะ
ใช่แล้วกำแพงกำแพงดูกำแพงสิ
กำแพงมีเลือด
พี่เห็นเลือดหมาไหม
กำแพงมีเลือดหมาด้วย
เออมุมกล้องอะนะ
เลือดหมาหมาแม่งทำ
มุมกล้อง
โอ้
หน้างี้
เป็นเรื่อง เป็นเรื่องราวใหญ่โตจริงๆเรื่องที่ฉันจำได้เออ
ไอ้สิงโตหน้าดาราเดลี่เนี่ย
เออ
เออ
รู้จักกัน
อ๋อ
เออ
ก็ตอนแรกพี่เขาบอกจะไปทำสกู๊ปสิงโตไง
อืม
เออ
เออว่าจะไปถามมันว่าหนูเหยียบจริงหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่ต้องถึงกับไปถามหมาหรอก
อ๋อ แต่ที่ว่าถ้าโมเหยียบจริงอ่ะขาโมไม่มาอยู่แบบนี้แน่นอน
มันกัดมันกัด
มันกัดอยู่แล้วสัญชาตญาณของสุนัขอะนะ
เออ
อืม
อีกหนึ่งคำถามที่เขาพยายามสรุปกันออกมา
นะฮะ
อ่า
อืม
เราก็รู้ว่าคำถามนี้ต้องถามคุณ
อ่าอ่าอ่า
เมื่อไหร่จะหยุดหาแดกกับโตโน่ อันนี้คือคำถามใหญ่อย่างหลักๆจากใจ